วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันเป็นวันที่ 4 นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมนะคะที่จะมาให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 44 ในชุดกิจกรรมเสริมทักษะ นะคะ เมื่อเด็กๆเปิดได้แล้วนะคะ กิจกรรมนี้คุณครูตั้งชื่อว่าเมื่อหนูนอนหลับนะคะ เมื่อหนูนอนหลับนะคะ กิจกรรมที่เราจะทำก็คือ ให้เด็กๆดูภาพแล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์ นะคะ แล้วก็เขียนตัวอักษรตัว E ให้เด็กๆดูภาพแล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์ และเขียนตัวอักษรตัว E นะคะเรามาเริ่มต้นทำกิจกรรมกันเลยค่ะนะคะ กิจกรรมแรกก็คือให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ S sleep นอนหลับ S sleep นอนหลับ หลังจากที่เด็กๆอ่านแล้ว เด็กๆก็เขียนตัว E ไปเลยค่ะ แบบนี้ นะคะ เด็กๆเขียนเองนะคะ อย่าลืม ต่อไปมาดูภาพที่2นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะ E eat กิน E eat กิน หลังจากอ่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตัวอักษรตัว E นะคะ ตามรอยประแบบนี้ นะคะ แล้วก็มาดูรูปภาพนี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ E A egg ไข่ E A egg ไข่ แล้วเด็กก็เขียนตัวอักษรตัว E ตามรอยประแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยมาดูตัวอักษรตัว E นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยค่ะ E A E A แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตามรอยจุดประ ลงไป คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะ เขียนเอง นะคะ เขียนอักษรตัว E เอง หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยเปิดไปที่หน้า 46 นะคะ เด็กๆดูหน้านี้นะคะ กิจกรรมก็คือ นะคะ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงคำศัพท์ ตามผู้ปกครอง แล้วขีดเส้นเฉียงทับตัวอักษรตัว E นะคะให้เด็กๆอ่านออกเสียงคำศัพท์ตามผู้ปกครองแล้วขีดเส้นเฉียงทับอักษรตัว E นะคะเรามาเริ่มต้นทำกิจกรรมนะคะกิจกรรมนี้นะคะคุณครูก็จะให้ผู้ปกครองเนี่ยนะคะ ช่วยนะคะอ่านออกเสียงคำศัพท์เหล่านี้นะคะให้เด็กๆฟัง แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะให้เด็กๆเนี่ยขีดเส้นเฉียงทับตัวอักษรนะคะอย่างเช่นนะคะภาพแรกนะคะคุณครูก็จะอ่านนะคะให้เด็กๆฟัง นะคะ E แอ เอกไข่ E แอ เอกไข่แล้วคุณครูก็จะถามเด็กๆว่า ให้เด็กๆหาตัวอักษรตัว E สิคะว่าอยู่ตรงไหน นะคะเด็กๆหาได้แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยขีดเส้นเฉียงทับไปแบบนี้ นะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะคุณครูก็จะให้ผู้ปกครองนะคะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยอ่านออกเสียงคำศัพท์ นะคะแล้วให้เด็กๆเนี่ยขีดเส้นเฉียงทับตัวอักษรตัว E นะคะคุณครูก็ขอฝากนะคะในภาพต่อไปนะคะให้ผู้ปกครองเนี่ยนะคะอ่านออกเสียงให้เด็กๆฟัง นะคะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ย ขีดเส้นเฉียงทับตัวอักษรตัว E นะคะกิจกรรมนี้ไม่ยากสำหรับเด็กๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันที่ 4 นี้นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ในพรุ่งนี้นะคะเป็นวันที่ 5 สำหรับกิจกรรมในสัปดาห์ที่ 6 นี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ